สตอรี่เรื่องสยองก่อนที่เราจะไปฟังฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ปอบผีฟ้าทายาทผู้ถูกเลือก เรื่องผีปอบนั้นเป็นที่เล่าขานอย่างมากทางภาคอีสาน ถือได้ว่าเป็นผีประจำภาคก็ว่าได้ อาจจะเป็นเพราะทางภาคอื่นๆ เรียกชื่อผีชนิดนี้ต่างกัน จึงไม่ค่อยได้ยินเรื่องปอบจากทางภาคอื่นเท่าใดนัก จะได้ยินมาบ้างก็ทางภาคเหนือ ปอบนอกจากจะเป็นผีร้ายที่เกิดจากการเล่นคุณไสยจนเข้าตัวทำให้กลายเป็นปอบที่ชอบกินตับไตไส้พุงแล้ว ก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับปอบที่ช่วยรักษาคนอีกด้วย นั่นก็คือปอบผีฟ้าซึ่งการเป็นผีฟ้านั้นจะสืบต่อกันมาเป็นทอดๆ จากปู่ย่าตายายที่เคยเป็นผีฟ้ามาก่อน เรียกว่าบ้านนั้นมีผีเชื้อผีแนวถ่ายทอดมาสู่ลูกหลานให้รับขันเป็นผีฟ้าต่อไป และเชื่อว่าหากไม่ยอมรับเป็นผีฟ้าจะทำให้กลายเป็นบ้าไปเลยก็มี โดยคนที่ผีฟ้าอยากจะทรงนั้นมักต้องพบเจอ กับเรื่องที่ทำให้ต้องมีความจำเป็นให้รับขัน เช่นอาจจะเคยประสบเหตุถึงขั้นเจ็บป่วยจนเกือบตาย โดนคนทำคุณไสยใส่อย่างหนักหรือมีเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิต จนต้องยินยอมรับขันเป็นคนทรงผีฟ้า เรื่องจึงจะสงบและดำรงชีวิตด้วยความราบรื่นดังเช่น เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของผมเอง และผมก็ได้รับฟังความทุกข์ต่างๆ ที่เพื่อนเล่าให้ฟังทุกครั้งผมขอใช้นามสมมุติเพื่อนคนนี้ว่าโอ โอเป็นสาวที่ออกห้าวๆทอมๆนิดหน่อย เป็นคนกล้าได้กล้าเสียไม่กลัวอะไร ชีวิตของโออยู่กับครอบครัวมีพ่อแม่โอและน้องชาย ซึ่งคนในครอบครัวนี้รักกันมากมีอะไรก็จะเล่าให้กันฟังทุกเรื่อง ผมรู้จักและสนิทกับโอตอนเข้ามหาลัย เพราะเรามีความบ้าบอเหมือนกันทำให้เวลาที่อยู่กันครบแก๊งแล้วมีความฮากระจาย ส่วนใหญ่โอจะไม่เป็นคนซีเรียสเลย ออกจะติงต้องมากด้วยซ้ำและไม่เป็นคนขี้โรค แต่พอช่วงปีสามโอเริ่มมีเรื่องเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ จนยิ้มไม่ค่อยออกเริ่มแรกจากการที่ต้องไปผ่าฟันคุดอยู่หลายรอบ ในตอนแรกผมก็ไม่คิดอะไรเพราะเป็นเรื่องธรรมชาติ ที่ต้องเกิดขึ้นในช่วงอายุนี้ พอผ่าฟันคุดเสร็จผ่านไปไม่นาน โอก็ตรวจพบก้อนเนื้องอกที่หน้าอกอีกทำให้ต้องไปผ่าออกพอเอาข้างนี้ออกแผลยังไม่ทันได้หายดี ก็ตรวจพบก้อนเนื้ออีกข้างทำให้โอต้องรักษาสุขภาพตัวเองอย่างหนักในช่วงนั้น เมื่อถึงเวลาที่ต้องออกฝึกงานเราได้แยกย้ายกันไปฝึกงานกันคนละที่ จนกระทั่งขึ้นปีสี่ตอนเปิดเทอมเราก็ดีใจมากที่ได้เจอกัน และก็เรียนกันไปตามปกติ แต่โอมักจะบ่นว่านั่งพับเพียบหรือขัดสมาธิไม่ค่อยสะดวกนัก เพราะโอไปหาหมอมาแล้วหมอบอกว่าโอมีอาการเข่าหลุด ซึ่งก็ไม่เชิงว่าอาการหนักจนถึงขั้นเข่าหลุด แต่จะมีอาการปวดขัดขาข้างขวาเป็นประจำ ทั้งที่ข้างซ้ายนั้นปกติแต่เราต่างคนต่างไม่ได้คิดอะไร คิดว่าอาจจะเป็นเพราะโอเล่นกีฬาแล้วทำให้หัวเข่ามีปัญหา ซึ่งโอก็รักษาไปตามอาการจนกระทั่งมาถึงปีสี่เทอมสองซึ่งเป็นช่วงที่ใกล้จะจบเต็มที เหลือแค่การเรียนอีกไม่กี่บทสสารงานส่งให้อาจารย์ และสอบปลายภาคเท่านั้นเราก็จะเรียนจบโดยสมบูรณ์ แต่ก็มีเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตของโอเกิดขึ้น จนทำให้เกือบเรียนไม่จบตอนนั้นจำได้ว่าช่วงก่อนสอบกลางภาค วันนั้นมีงานเลี้ยงส่งท้ายปีสี่ซึ่งทางภาคได้จัดกิจกรรมนี้ให้ก่อน เพราะหลังจากนี้ไปต่างคนต่างจะไม่มีเวลา วันนั้นผมก็ชวนแก๊งเพื่อนไปร่วมงานแต่โอไม่รู้เป็นอะไร ได้แต่บอกว่าจะไม่ไปทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีธุระอะไร ผมเห็นว่าโอมีอาการกระวนกระวายอยากแต่จะกลับห้องท่าเดียว จึงไม่ได้บังคับและแยกย้ายกันไป วันต่อมาผมไม่เห็นโอมาเรียนเหมือนเช่นทุกวัน จึงได้ถามเพื่อนร่วมห้องของโอจนได้รู้ข่าว เมื่อคืนพอโอกลับมาห้องได้สักพักก็มีญาติโทรมาบอกโอว่า พ่อกับแม่ประสบอุบัติเหตุกระทันหัน รถมอเตอร์ไซค์ชนเสาไฟฟ้าอย่างแรง ตอนนี้อาการสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล โอได้ยินก็ตกใจมากจึงบอกให้ญาติมารับโอที่หอในคืนนั้นเลย ผมและเพื่อนๆคนอื่นๆก็ตกใจมาก ต่างก็ภาวนาว่าให้พ่อกับแม่ของโอปลอดภัย หลังจากนั้นโอก็เงียบหายไปเป็นเดือน ไม่มาสอบกลางภาคตอนแรกผมก็โทรถาม เพราะว่าเป็นห่วงโอด้วยและเป็นห่วงเรื่องสอบด้วย โอก็ไม่ค่อยรับสาย พอรับสายน้ำเสียงของโอดูเป็นเศร้าๆ และกระวนกระวายผมจึงไม่พูดอะไรได้ แต่ให้กำลังใจอยู่ห่างๆ และช่วยบอกกับทางอาจารย์ให้ว่าโอมีเหตุผลอะไรบ้างที่ไม่มาสอบ ดีที่ว่าอาจารย์ทุกท่านเข้าใจจึงไม่ได้ตัดสิทธิ์ในการสอบ แต่ให้โอมาสอบทีหลังได้ พอมารู้เรื่องหมดอีกทีจากเพื่อนร่วมห้องของโอ ก็ทราบว่าเมื่อวานเป็นวันเผาศพพ่อของโอผู้เขียนและเพื่อนๆ ใจหายวาบลงไปอยู่ตาตุ่มและสงสารโอจับใจ โอไม่เคยบอกใครเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง รู้แต่เพียงวันที่ผมโทรไปหาโอนั้น พ่อของโออยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อาการเป็นตายเท่ากัน ส่วนแม่ของโอก็ขาหักกำลังพักฟื้น ผมไม่นึกว่าพ่อของโอจะเสียชีวิตกระทันหันขนาดนี้ ผมรับรู้ว่าโอต้องเสียใจที่สุดเป็นแน่ เพราะโอรักพ่อมากทุกคนก็ส่งข้อความไปให้กำลังใจโอ จนเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือน หลังจากนั้นโอเริ่มทำใจได้บ้าง ก็ตัดสินใจกลับมาเรียน ในช่วงสุดท้ายของปีสี่โอซูบผอมลงไปเยอะมาก เพื่อนทุกคนต่างก็ไม่พูดถึงเรื่องที่เกิด เพียงแต่ให้กำลังใจและช่วยเหลือทั้งเรื่องเรียนเรื่องสอบ จนใกล้จะจบโอก็เริ่มทำใจได้และ เบิกบานขึ้นโอได้เล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ผมฟังว่าเมื่อพ่อจากไปแล้ว แม่ก็ไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะการสูญเสียหัวหน้าครอบครัวแบบกระทันหัน อย่างนี้คงยากที่จะทำใจ แม่จึงหาที่พึ่งทางใจโดยการไปหาหมอธรรม เพื่อตรวจเช็คดวงชะตา แม่มาเล่าให้โอฟังว่าเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆ ที่เข้ามาในครอบครัวเรานี้หมอธรรมบอกว่ามีสาเหตุมาจากการที่ตระกูลของพ่อโอไม่มีใครสืบทอดขันผีฟ้าเลย โอบอกว่าสายตระกูลของพ่อนั้นเคยเป็นผีฟ้ามาก่อน โดยคนทรงผีฟ้าคนสุดท้ายคือย่าของโอเอง พอย่าเสียพ่อและญาติพี่น้องก็ไม่ได้รับขันมาดูแล ต่อเพราะคิดว่าคงไม่มีแล้ว รวมทั้งไม่มีใครเชื่อเรื่องผีฟ้า เพราะยุคสมัยเปลี่ยนไปทำให้ขันผีฟ้าไม่มีคนดูแลและไม่มี ใครทราบว่าย่าเก็บไว้ที่ไหน จึงทำให้ผีฟ้าโกรธ และอดอยากจนต้องออกมาละวาดลูกหลาน และผีฟ้าต้องการที่จะส่งลูกหลานคนที่เป็นผู้หญิง โอ อบออกว่าลูกหลานที่เป็นสายตระกูลของพ่อมีผู้หญิงอยู่แค่สองคนเท่านั้นคือ โอและลูกพี่ลูกน้องอีกหนึ่งคนแต่ลูกพี่ลูกน้องของโอคนนี้ได้แต่งงาน และเปลี่ยนนามสกุลไปแล้วจึงกลายเป็นคนอื่นไป ทำให้เหลือเพียงโอเท่านั้นที่ยังใช้นามสกุลของพ่ออยู่ ซึ่งก็หมายถึงเหลือทายาทที่เป็นสายตระกูลนี้ เพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นคือโอ ทำให้ผีฟ้าเลือกที่จะทรงโอ โดยได้ดลบันดาลให้เกิดเรื่องร้ายต่างๆกับโอ รวมทั้งการตายของพ่อด้วย โดยหมอธรรมบอกว่าถ้าโอไม่รับทรงผีฟ้า โอก็จะถูกตามรังควานอยู่อย่างนี้และตอน นี้ผีฟ้ากอดอยู่ที่ขาขวาของโอ เพื่อจะติดตามไปด้วยทุกที่และขัดขวางทุกอย่างที่โอทำ จนกว่าโอจะยอมรับจึงจะเลิกรา แม่ได้รู้ความจริงในวันนั้นว่าอะไรที่เป็นสาเหตุให้โอเจ็บขาขวา โดยไม่มีสาตุมาตลอด ซึ่งแม่ยังไม่ทันได้บอกเรื่องที่โอขาเจ็บข้างขวาให้หมอทำฟังเลยด้วยซ้ำ แต่หมอทำรู้ได้อย่างไรและอีกอย่าง แม่ก็ไม่ได้รู้จักหมอทำมาก่อน ด้วยทำให้แม่ขนลุกและเป็นห่วงโอมาก หมอทำเข้าใจว่าแม่ของโอไม่ต้องการให้โอเป็นคนทรงผีฟ้า เพราะหลังจากที่พ่อเสียไปโอคือเสาหลักของครอบครัว ถ้าหากโอต้องมาเป็นคนทรงผีฟ้าจะทำให้ครอบครัวลำบาก เพราะโอจะไม่เป็นอันทำงาน น้องชายก็จะไม่มีคนส่งเรียนหมอธรรม จึงได้ฝากจี้สร้อยหลวงปู่มาให้โอ พกติดตัวไว้ตลอดเวลาห้ามถอดเด็ดขาด ซึ่งโอก็เชื่อฟังและทำตามโดยดี ซึ่งโอสวมสร้อยพระห้อยติดตัวไว้ตลอดเวลาไม่เคยถอด หลังจากนั้นโอก็รู้สึกว่าอาการปวดขานั้นเริ่มดีขึ้น และค่อยๆหายเป็นปกติซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก แต่เป็นเรื่องที่โอสัมผัสมากับตัวเอง ใครจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่หลังจากนั้นโอก็เริ่มมีกำลังใจมากขึ้น ที่จะเรียนให้จบจะได้รีบออกมาทำงานเลี้ยงแม่และน้อง เราทุกคนต่างเร่งสสารงานต่างๆและ สอบจบจนเสร็จเรียบร้อยเมื่อโอเรียนจบมีครั้งหนึ่งเราไปสมัครงานด้วยกัน ผมเห็นกับตาว่าสร้อยพระที่โอห้อยคอประจำนั้น อยู่ๆเกิดขาดและหล่นลงพื้นแตกกระจาย ซึ่งเป็นไปได้ยากมากเพราะที่สร้อยไม่ได้หล่นแรงมากขนาดนั้น เราต่างมองหน้ากันว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะสร้อยที่คล้องคอเป็นเส้นเชือกถักสีน้ำตาล ที่ไม่น่าจะขาดได้เลย เพราะมีความหนาและเหนียวพอสมควร และตัวจี้พระเป็นกรอบพลาสติกใสน้ำหนักเบามาก จึงไม่น่าที่จะถูกให้สร้อยขาด และที่แตกกระจายได้โอรีบเก็บขึ้นมาประกอบเข้าใหม่อีกทีด้วยอาการใจคอไม่ค่อยดีนัก และพยายามสวมไว้เช่นเดิม หลังจากได้งานทำโอก็ใช้ชีวิตการทำงานอย่างเป็นปกติ แต่อดห่วงแม่ที่อยู่คนเดียวไม่ได้ เพราะโอได้งานที่ต่างจังหวัดจึงไม่ค่อยมีเวลากลับบ้าน แม่โอจึงเริ่มเหงาและคิดมากอีกทั้งอาการขาที่เคยหักทำให้แม่เดินไม่สะดวก ญาติญาติที่มาคอยดูแลก็มักจะขอเงินและแอบลักเล็กขโมยน้อยเงินของแม่ ทั้งทั้งที่เงินนั้นเป็นเงินที่ได้จากการเสียชีวิตของพ่อ โอเป็นห่วงแม่มากจนไม่เป็นอันทำงาน โอจึงจำเป็นต้องออกจากงานเพื่อมาหางานในจังหวัดตัวเองจะได้ดูแลแม่ได้ ระหว่างที่รองานและดูแลแม่นั้น